สวัสด,ดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านกับผมนายสายชนรักน้ําฝ่ายบริหารจัดการน้ําส่วนบริหารจัดการน้ําและบํารุงรักษาสํานักงานชนประธานที่7ขอนําเสนอรายการสถานการณ์น้ําในเขตพื้นที่สํานักงานชนประธานที่7เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้าต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัยหรือสถานการณ์ภัยแล้งและสถานการณ์น้ําฝนสะสม24ชั่วโมงที่อยู่ในเขตพื้นที่สํานักงานชนประธานที่7ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสํานักงานชนประธานที่7ตั้งแต่เวลา7นาฬิกาของวันที่29ทธันวาคม2568จนถึงเวลา7นาฬิกาวันที่30ทธันวาคม2568จากสถาน,นีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย0.0มเมตรตามจังหวัดต่างๆดังนี้จังหวัดอุบลราชธานีมี25อําเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดยะโสธรมี B 9้าอำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดนครพนมมี12อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่สถานการณ์น้ำภาพรวมสํานักงานชนประธานที่7ประจรรําวันที่30ธันวาคม2568ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสํานักงานชนประธานที่7ตั้งแต่1มกราคม 2,568ถึงปัจจุบัน1,713.6ม mm. ิลมตรปริมาณน้ำรวม2,234.73ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น85.55เปอร์เซ็นต์สามารถรับน้ำได้อีก377.45ล้านลูกบาทเมตรเขื่อนซีรินทรมีความจุปัจจุบัน1,664.91ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น84.67เปอร์เซ็นต์อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานีวัดน้ำท่าในเขตสํานักงานชนประธานที่7 1แม่น้ำโขงมีระดับน้ำลดลงคิดเป็น1 1ปอร์ของความจุลำน้ำต่ำกว่าระดับของตลิ่ง11.54เมตร2แม่น้ำชีมีระดับน้ำลดลงคิดเป็น54.98เอร์เซของความจุลำน้ำต่ำกว่าระดับของตลิ่ง7.97เมตร3าแม่น้ำมูลมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นคิดเป็น61.90อร์เซของความจุลำน้ำต่ำกว่าระดับของตลิ่ง4.29เมตรสถานีวัดน้ำท่าเจ ปัจจุบันอยู่ที่บวก107.71เมตรรอทอกอเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน0.04เมตรอัตราการไหลยอยู่ที่288.5ลูกบาทเมตรต่อวินาทีขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดสำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สํานักงานชนประธานที่7หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชนระทานใกล้บ้านท่านหรือสายด่วนกรมชลประทาน1460สําหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนฝ่ายบริหารจัดการน้ำส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชนประธานที่7รายงาน